เรื่องราวของหลวงพ่อแช่ม พระป่าสายกรรมฐาน ที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติ เป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งแผ่นดิน การเดินธุดงค์ของท่านตามแนวลุ่มน้ำโขง ไม่เพียงเป็นการแสวงหาธรรม หากยังนำไปสู่การประสบพบเห็นสิ่งเร้นลับ ที่ปรากฏเฉพาะผู้มีบุญบารมี หนึ่งในนั้นคือ พญานาค อมนุษย์ผู้ทรงฤทธิ์ผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา ซึ่งออกมาปรากฏต่อหน้าหลวงพ่อหลายครั้ง เพื่อรับฟังธรรมะ พร้อมทั้งเผยความลับของเมืองบาดาล และพฤติกรรมลี้ลับที่เกี่ยวพันกับโลกมนุษย์ หลวงพ่อแช่ม เป็นพระภิกษุในสายปฏิบัติกรรมฐาน แห่งภาคอีสานท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นผู้นำสายพระป่าที่เน้นการภาวนา อย่างเคร่งครัด หลวงพ่อแช่มได้รับการฝึกฝนในวัดปฏิบัติ ที่เคร่งครัดมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร โดยมีครูบาอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยญาณบารมี หลายรูปเป็นผู้ชี้แนวทาง ทั้งหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่เทสรังสี และพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมในถิ่นอีสานลุ่มน้ำโขง ในช่วงวัยหนุ่ม ท่านละทิ้งทางโลกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตะ ระอย่างแน่วแน่ไม่กลับบ้าน ไม่ข้องเกี่ยวกับโยมญาติถือปฏิปทา ผู้ละโลกอย่างแท้จริง ท่านฝึกสมาธิกรรมฐานในป่าลึกนานหลายปี บางช่วงธุดงค์อยู่ตามภูเขาในภาคเหนือและลาว ท่านมีความเชี่ยวชาญในการเดินจงกรม และเจริญภาวนา บรรลุซึ่งความสงบระงับของจิตในระดับสูง วัดปฏิบัติของท่านเรียบง่าย ปราศจากความปรุงแต่ง ท่านฉันอาหารเพียงวันละมื้อเท่านั้น และยึดมั่นในธุดงควัตรหลายข้อ เช่นอยู่ป่า อยู่ในป่าช้า ไม่รับนิมนต์บ่อย ไม่สะสมสิ่งของแม้กระทั่งเครื่องใช้ส่วนตัว ท่านก็ใช้เพียงเท่าที่จำเป็น หลวงพ่อแช่มมีเมตตาธรรมสูง มักให้ธรรมะอย่างตรงไปตรงมา ท่านพูดน้อยแต่ลึกซึ้ง เป็นที่เคารพของพระภิกษุรุ่นน้อง และญาติโยมทั่วไปชื่อเสียงของท่าน ไม่ได้มาจากพิธีกรรมหรือวัตถุมงคล หากมาจากปฏิปทาและจริยวัตรอันแท้จริงของนักบวชผู้ละโลกอย่างบริสุทธิ์ ด้วยบุญบารมีและวัดที่ตั้งมั่นในธรรมนี้เอง ทำให้หลวงพ่อแช่มเป็นผู้ที่สรรพสัตว์ในสามโลก ให้ความเคารพแม้กระทั่งพญานาค ซึ่งมีอิทธิฤทธิ์เหนือมนุษย์ ยังปรากฏตัวมาแสดงตนและน้อมฟังธรรมจากท่าน ในช่วงปีพรรษาหนึ่ง หลวงพ่อแช่มได้ตั้งใจออกธุดงค์เพื่อฝึกจิต และแสวงหาความวิเวก โดยเลือกเส้นทางลุ่มน้ำโขงที่ทอดยาวผ่านภาคอีสานตอนบนของประเทศไทยตั้งแต่จังหวัดเลย หนองคายนครพนมจนถึงมุกดาหาร และข้ามไปยังฝั่งลาวในแขวงจำปาสัก และสะหวันนะเขต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังคงความเงียบสงบ ธรรมชาติเขียวขจีและมีตำนาน ทางพุทธศาสนาแฝงอยู่มากมาย ท่านปักกลดในสถานที่อันเปลี่ยว และศักดิ์สิทธิ์เช่นริมโขงป่าโปร่งและถ้ำลึก โดยไม่เกรงกลัวสัตว์ร้ายความหนาวเหน็บ หรือภูตผีปีศาจด้วยจิตแน่วแน่ และสมาธิอันแน่นแฟ้นท่านเชื่อว่า การอยู่กับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ จะเปิดโอกาสให้จิตเข้าถึงความสงบอย่างลึกซึ้ง ตลอดเส้นทางธุดงค์ หลวงพ่อมักแวะพัก ในสถานที่ที่มีเรื่องเล่าถึงถ้ำพญานาค หรือแหล่งบูชาพญานาค ซึ่งชาวบ้านนับถือกันว่าเป็นที่สถิตของนาคาธิบดี ท่านไม่ได้เลือกสถานที่ตามความสะดวก แต่เลือกจากญาณสัมผัส และสัญญาณทางธรรมเช่น ความสงบพิเศษของสถานที่หรือความฝันที่บอกใน บ่อยครั้ง ที่ท่านได้พบกับชาวบ้านท้องถิ่น ผู้ซึ่งเล่าถึงเหตุการณ์แปลกประหลาด เช่นมีงูใหญ่โผล่ขึ้นจากแม่น้ำในคืนวันเพ็ญ มีเสียงสวดมนต์ลอยมากลางดึกจากกลางน้ำ หรือแม้กระทั่งรอยเลื้อย ขนาดมหึมารอบศาลเพลงตา ทั้งหมดนี้มิได้ทำให้หลวงพ่อหวั่นไหว ท่านกลับแผ่เมตตาและตั้งจิตภาวนาเงียบๆ เพื่อขอให้สัตว์โลกทั้งปวงได้รับแสงธรรม ในบางคืนที่ปักกลดริมน้ำ ท่านเล่าว่ารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ในจิตเป็นพลังที่หนักแน่นและสงบ ละม้ายกับการถูกมองโดยดวงตา แห่งสติอันบริสุทธิ์ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการพบพญานาค ซึ่งท่านมักบอกว่าไม่ใช่เพียงสิ่งที่ตาเห็น แต่เป็นสิ่งที่ใจรู้ ในค่ำคืนหนึ่ง ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขงช่วงเขตบ้านปากชม จังหวัดเลยหลวงพ่อแช่มได้ปักกลดภายใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมฝั่งน้ำ หลังจากภาวนาเข้าสมาธิในยามค่ำ ท่านเล่าว่าในช่วงเวลาประมาณตี 2 ขณะที่ทุกอย่างโดยรอบเงียบสงัดจู่ๆ ก็ปรากฏแสงเรืองรองสีทองอ่อนๆ ลอยขึ้นจากกลางแม่น้ำ แสงนั้นไม่เหมือนแสงจันทร์หรือไฟมนุษย์ มันพวยพุ่งพุ่งขึ้นอย่างสงบ แล้วขยายกว้างออกเป็นวง จากกลางแสงนั้นค่อยๆ ปรากฏเงาร่างของพญานาคองค์หนึ่ง เศียรใหญ่ลอยพ้นผิวน้ำ ลำตัวมหึมาเลื้อยยาวกลางสายน้ำอย่างสง่างาม พญาน้ำเศียรลงเบื้องหน้าหลวงพ่อ อย่างอ่อนน้อมไม่แสดงอาการดุร้ายหรือข่มขู่ หลวงพ่อแช่มแม้จะเห็นเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ แต่ไม่ตื่นกลัวท่านกลับตั้งสติแน่วแน่ นั่งขัดสมาธินิ่ง แล้วแผ่เมตตาออกไปเต็มจิตเต็มใจ ภายหลังการภาวนาหลวงพ่อเล่าว่า ในสมาธินั้นท่านรับรู้ถึงจิตแห่งพญานาค ที่เข้ามาสื่อสารด้วยความศรัทธา พญานาคองค์นั้นมิได้มาเพื่อขอพรหรืออวดฤทธิ์แต่เพียงมาฟังธรรม เพราะได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อ จากพญานาคเผ่าพันธุ์อื่นในเมืองบาดาล เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ต่อมาในอีกหลายค่ำคืน ณ สถานที่ต่างๆ ริมแม่น้ำโขงหรือถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เช่นถ้ำพระหาดคำสมุนไพรภูผาน และภูควายเงินท่านก็ได้พบพญานาค ในลักษณะคล้ายกันอีก บางครั้งปรากฏเป็นพญานาคเพศผู้เศียรเดียว หรือห้าเศียร บางครั้งเป็นพญานาคเพศเมีย มีลำตัวยาวสีเขียวทอง บางองค์มาพร้อมบริวารบางองค์จำแลงเป็นเงาร่างโปร่งแสงในร่างมนุษย์ สิ่งที่เหมือนกันทุกครั้งคือ พญานาคเหล่านั้นมาปรากฏตัวอย่างสงบ และน้อมใจขอฟังธรรมไม่มีการโอ้อวดฤทธิ์ไม่มีพิธีรีตรองหากแต่เต็มไปด้วยความเลื่อมใส ในธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธหลวงพ่อแช่มยืนยันว่า การพบพญานาคเช่นนี้มิใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นผลของเมตตาและสมาธิที่แน่วแน่ เมื่อจิตบริสุทธิ์พอ จึงสามารถเปิดรับต่อมิติอื่นที่อยู่ร่วมกันในโลกนี้ ได้โดยไม่จำเป็นต้องอธิบาย ด้วยเหตุผลทางโลกธรรมดา ในการปรากฏตัวของพญานาคองค์หนึ่ง ซึ่งมีกายสีทองเปล่งประกายเจิดจ้า เสรงามประดุจแกะสลักจากแก้วมณี พญานาคองค์นี้ได้เจริญเมตตา และสนทนาธรรมกับหลวงพ่อแช่มผ่านกระแสจิต ในสมาธิอันลึกซึ้ง ด้วยใจเคารพยิ่งในพระธรรมของพระพุทธเจ้า ในช่วงหนึ่งของการสนทนา พญานาคองค์นั้นได้เล่าเรื่องราวของ เมืองบาดาลอันเป็นโลกอีกมิติหนึ่ง ซึ่งดำรงอยู่ใต้พื้นพิภพ เป็นดินแดนลี้ลับที่มนุษย์ธรรมดา มิอาจเข้าถึงได้ด้วยดวงตาเนื้อ หรือประสาทสัมผัสทั่วไปเว้นแต่ผู้มีบารมี สมาธิแก่กล้า หรือได้จุติในภพภูมิที่ใกล้เคียงกันเท่านั้น เมืองบาดาลนั้น พญานาคเล่าว่า เต็มไปด้วยความสงบเร้นลับ มีทิวทัศน์อันวิจิตรการตา พระราชวังของพญานาคสร้างจากแก้ว7ประการ ทั้งแก้วมณีแก้วไพฑูรย์และแก้วจักรพันดิ รอบพระนครมีแม่น้ำทิพย์ไหลวนเป็นเกลียว ห้อมล้อมด้วยต้นไม้ที่ออกดอกเป็นเพชรพลอย และสัตว์ทิพย์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์ สมบัติมหาศาลในเมืองบาดาลนั้น มีทั้งทองคำแท่งทองคำแท้ที่บริสุทธิ์ จนสว่างราวกับแสงอาทิตย์ในยามรุ่งอรุณ รวมทั้งแก้วสารพัดนึกของทิพย์ เครื่องประดับและแม้กระทั่งตำราเวทยาคม ที่บันทึกด้วยภาษานาคโบราณ อย่างไรก็ตามพญานาคองค์นั้น ได้กล่าวกับหลวงพ่อแช่มด้วยน้ำเสียงสงบว่า สมบัติเหล่านี้แม้จะยิ่งใหญ่ในโลกของพวกเรา แต่ก็ไร้ค่าสำหรับผู้เห็นแจ้งในธรรม ผู้ใดมีศีลบริสุทธิ์มีจิตตั้งมั่นในพระธรรม สมบัติเมืองบาดาลก็ไม่อาจล่อลวงใจเขาได้เลย ของวิเศษในเมืองบาดาล ไม่มีค่าเท่ากับศีลของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงพ่อแช่มเมื่อได้ยินถ้อยคำนั้นแล้ว จึงยิ่งมั่นใจในคำสอนของพระพุทธองค์ ว่าศีลและธรรมคือทรัพย์แท้ของชีวิต ไม่ว่ามนุษย์หรืออมนุษย์หากประพฤติดี รักษาศีลย่อมนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ทั้งสิ้น คำสอนจากพญานาคครั้งนั้น กลายเป็นธรรมเทศนาสำคัญ ที่หลวงพ่อถ่ายทอดให้ศิษย์ทั้งหลาย เพื่อเตือนใจมิให้หลงในสมบัติภายนอก แต่ให้หันมาแสวงหาทรัพย์ภายในคือ ศีลสมาธิปัญญา อันเป็นของแท้ที่ไม่มีวันเสื่อม ในค่ำคืนหนึ่งขณะหลวงพ่อแช่มจำวัดอยู่ริมฝั่งโขง ณ จุดซึ่งชาวบ้านเรียกว่า หาดคำสว่างท่ามกลางสายหมอก และความเงียบสงบของลำน้ำอันไหลเชี่ยว ท่านได้สัมผัสกระแสจิตแห่งพญานาคองค์เดิม ผู้เคยมาเจริญธรรมด้วยท่านเข้าสมาธิ และในห้วงจิตนั้นพญานาคได้กล่าวเล่าเรื่องราว อันน่าพิศวงเกี่ยวกับพิธีบุญบั้งไฟพญานาค ซึ่งชาวพุทธริมฝั่งโขง จัดขึ้นทุกปีในคืนวันเพ็ญเดือน 11 พญานาคบอกว่าแท้จริงแล้วมิได้เป็นเพียงประเพณีหรือความเชื่อแบบพื้นบ้าน หากแต่เป็นช่วงเวลาเปิดมิติ ที่กระแสแห่งบุญและจิตศรัทธา ของผู้คนสามารถเชื่อมต่อกับแดนนาคพิภพได้ง่ายกว่าปกติ เป็นเวลาที่บรรดาพญานาคหลายองค์ จะจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ บางตนในร่างพระสงฆ์ บางตนในร่างชายหญิงชาวบ้านธรรมดา เพื่อเข้าร่วมในงานบุญสร้างบารมี และฟังธรรมในคราวเดียวกัน บางองค์มาปรากฏตัวเพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์ให้มนุษย์ตื่นรู้ไม่ใช่เพื่อล่อลวง หากเพื่อเตือนใจให้ระลึกว่ามิติอื่นมีอยู่จริง และธรรมะมิใช่ของสงวนของโลกมนุษย์เท่านั้น แม้ในหมู่สัตว์นาคอสุรกายเทวดา หรือพรหมต่างก็แสวงหาธรรมอันบริสุทธิ์เช่นกัน พญานาคองค์นั้นยังเปรยกับหลวงพ่อ ด้วยน้ำเสียงเศร้าลึกว่า แม้พวกเราซึ่งยังเป็นเพียงสัตว์นาค ยังมีใจใฝ่ในธรรมยังถือศีลและมุ่งบุญกุศล แล้วเหตุใดมนุษย์ ผู้มีโอกาสเข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง กลับหลงไหลในโลกีหลงในอำนาจและกิเลส ปล่อยโอกาสล้ำค่าให้สู่เปล่า ดุจผู้มีดวงตาแท้ๆแต่หลับไหลกลางแสงตะวัน หลวงพ่อแช่มเมื่อได้ยินถึงเพลงนี้ ก็ถึงกับหลั่งน้ำตาในสมาธิ ท่านรู้ว่าถ้อยคำนั้นมิใช่เพียงคำกล่าวของอมนุษย์ แต่คือกระจกธรรม ที่สะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ที่แม้จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่าย มีพระธรรมคำสอนมากมายอยู่รอบตัว กลับเพิกเฉยไม่ใฝ่ธรรม นับแต่นั้นมาหลวงพ่อจึงมักเตือนสติเสมอ ในการเทศนาว่า แม้พญานาคยังแปลงกายมาฟังธรรม แล้วเราผู้เป็นมนุษย์มีโอกาสแท้จริง ยังจะประมาทอยู่หรือ หลังจากประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ ในการพบพญานาคหลายครั้ง ทั้งในสมาธิและในนิมิต หลวงพ่อแช่มมิได้เก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้เพียงลำพัง ท่านกลับใช้สิ่งที่ได้พบเห็นเป็นบทเรียนธรรมะ ถ่ายทอดสู่สานุศิษย์และผู้คนที่มีโอกาสฟังธรรมจากท่าน โดยถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลังแห่งปัญญา หลวงพ่อแช่มกล่าวเตือนสติว่า พญานาคแม้ไม่ใช่มนุษย์โดยกำเนิด ยังรู้จักน้อมธรรมและรักษาศีล แล้วเหตุใดเราที่ได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสสร้างบุญบารมีจึงยังประมาทในชีวิต ถ้อยคำนั้นสะกิดหัวใจผู้ฟังอย่างลึกซึ้ง ท่านอธิบายว่า มนุษย์นั้นเป็นเพศภาวะที่หาได้ยากยิ่งในวัฏสงสาร เป็นภพภูมิที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมีทั้งทุกข์และสุขสลับกัน จึงเหมาะที่สุดในการฝึกจิต บ่มเพาะศีลสมาธิและปัญญา แต่กลับมีผู้คนจำนวนมากใช้โอกาสนี้ไปในทางโลกเพลิดเพลินในกิเลสลุ่มหลงในอำนาจวัตถุ และความอยาก โดยลืมไปว่าเวลาในภพมนุษย์นั้นมีจำกัด หลวงพ่อเน้นย้ำว่าศีล คือประตูด่านแรกของทางธรรม เป็นทั้งหลักฐานของชีวิตที่สงบ และเป็นเงื่อนไขที่นำไปสู่ปัญญา หากขาดศีลแม้สมาธิย่อมไม่มั่นคง และปัญญาย่อมไม่แจ้ง ศีลเปรียบเหมือนพื้นดินมั่นคง หากไม่มีศีลเปรียบเหมือนหว่านพืชในหินกรวด ธรรมย่อมไม่งอกงาม ใจย่อมไม่สงบและทุกข์ย่อมเกาะกินไม่รู้จบ หลวงพ่อแช่มกล่าว นอกจากนี้ท่านยังเตือนว่า แม้แต่สัตว์ในภพภูมิต่างๆ เช่นพญานาคซึ่งมิได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ กลับยังใฝ่ในธรรมรักษาศีล และยอมจำแลงกายมาฟังเทศน์ในคราวบุญใหญ่ นั่นเป็นเพราะจิตตื่นรู้ ที่แม้เกิดในภพมนุษย์ก็ยังฝึกได้ แล้วพวกเราผู้เป็นมนุษย์ จะนิ่งเฉยให้ใจจมอยู่ในความมืดได้อย่างไร ถ้อยคำของหลวงพ่อที่มักตรัสอย่างหนักแน่น ธรรมโอวาทเหล่านี้จึงเป็นดั่งกระดิ่งเตือนใจ ให้ศิษย์และญาติโยมที่มีโอกาส ได้พบหลวงพ่อแช่มได้ย้อนทบทวนตน ว่า แท้จริงแล้วสิ่งล้ำค่าที่สุดมิใช่สมบัติล้ำค่า ในเมืองบาดาลหรือฤทธิอิทธิบาทใดๆ แต่คือจิตที่ตั้งมั่นในศีลและสติรู้ตื่นอยู่เสมอ เรื่องเล่าจบลงแล้ว ขอความเมตตาจากท่านผู้ฟัง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และท่านจะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอวังด้วยประการฉะนี้